สวัสดีค่ะพี่เพชรค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่นนท์ครับแล้วก็นักลงทุนทุกท่านครับ
อ่ะพี่กำลังถามนักลงทุนใน Business Line อะไรว่ามีใครมี Alpha X บ้าง ใครมี Coconut บ้างเออ อ่ะสองตัวนี้เป็นอย่างไรต่อคะคุณเพชรค่ะ
สองตัวนี้ถ้าดูโมเมนตัมผมว่าได้ยังได้ทั้งคู่ครับคือเอาเอาตัวที่เบรกมาเมื่อวานก่อนแล้วกันนะครับสัญญาณของตัวโคโค่เนี่ยเมื่อวานแรงซื้อเข้ามาค่อนข้างดีทีเดียวบวกขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำ all time high ขึ้นมานะครับต่อเนื่องนะครับก็ผมว่าโมเมนตัมของตัวสัญญาณกำไรปีนี้ ทุกไตรมาสยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีต่อเนื่องเพราะว่าจะขึ้นกำไรผิดทุกไตรมาสนะครับก็ในเนี้ยด้วยภาพรวมไม่มีอะไรที่แย่แล้วก็ demand นี่คือจุกๆนะครับ demand จากฝั่งของจีนเนี่ยเข้มข้นมากๆนะครับในเนี้ยด้วยภาพรวมผมว่ากำไรอ่ะสบายๆแล้วก็ตอนนี้เนี่ยจริงๆทางผู้บริหารเนี่ยเขาพยายามที่จะ ไปดู way ใหม่ๆด้วยตอนนี้จะเห็นว่า บางหน้าหุ้นน่ะพยายามที่เขาเขาเขาเป็นตัว lead นะ lead ในฝั่งของตัวจีนไปแล้วนำแล้วเปิดตลาดจีนแล้วตอนนี้เขาพยายามที่จะไป เปิดตลาดในจุดอื่นๆของโลกเดี๋ยวค่อยๆจับตามองเนาะว่าเขาจะไปในช็อตไหนเพิ่มเติมแต่ว่าจะเห็นว่าเริ่มจะมีคนตาม story มาจีนกันบ้างก็จะเห็นว่าโมเมนตัมเนี่ยคือน้ำมะพร้าวในจีนขายดีจริงๆนะครับในเนี้ยได้ key นี้เป็น key ที่ สบายๆนะครับคือตัวนี้เราเชียร์กันตั้งแต่ ต้นปีจำได้ว่า พี่ม่อนถามว่าปีนี้ขอหุ้นหนึ่งตัวตอนเปิดปีใหม่เนาะ
อ๋อเออใช่ใช่ใช่คุณน้ำมะพร้าว
ใช่ที่ที่วางตัวโคโค่ไว้ตอนนั้น
อืม
แปดบาทต้นปีนะครับตอนนี้มาสิบสอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วสวนทางตลาดหุ้นที่ โอ้ยย่ำแย่เซ็นเด็กซ์ปรับตัวลงต่อเนื่องเนาะหุ้นตัวนี้ผมว่าสบายสบายไม่ไม่ไม่น่ากลัวแล้วก็จริงๆโซนเนี้ยขึ้นมาใกล้ติดแฟร์เราอีกแล้วนะถ้าจำไม่ได้เราปรับแฟร์รอบหนึ่งเราปรับขึ้นไปเป็น
เท่าไหร่
สิบสองบาทห้าสิบ นะครับแล้วก็
อ๋อ
เนี่ยขึ้นมาชนอีกแล้วมาสิบมา high ที่ สิบสองบาทสี่สิบ แต่มุมมองส่วนตัวผมนะครับก็ยังเชื่อมั่นว่า ทิศทางของตัวราคาหุ้นของเขาเนี่ยไม่หยุดแค่นี้แน่ๆแล้วก็เดี๋ยวให้จับตามองสัญญาณ quarter หนึ่งนะ ถ้าผมใช้คำนี้ถ้า quarter หนึ่งอ่ะ ออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดอ่ะ ตลาดจะมีโอกาสในการปรับประมาณการขึ้นปรับในเชิงของตัว target price ขึ้นต่อนะครับก็ลุ้นกันนะครับเพราะว่าหัวเลี้ยวหัวต่ออยู่ช่วง quarter หนึ่งเพราะว่า quarter หนึ่งเนี่ยต้องบอกว่าวันตรุษจีนนะครับฝั่งของตัวจีนเนี่ยมันมีจังหวะของการที่หยุดนู่นนี่ก็เลยกลายเป็นว่าวันวันในเชิงของตัวการประกอบการต่างๆเนี่ยมันต่ำลงนะครับก็อาจจะทำให้เชิง seasonal อ่ะคนอาจจะมองว่า Q on Q คงต้องแบบเละแน่ๆเลยนะครับเยียนเยียสูงอยู่แล้วนะครับแต่ เดี๋ยวเราลุ้นกันแล้วกันว่าสัญญาณของตัว quarter หนึ่งของเขาเนี่ย Q on Q จะเละอย่างที่ตลาด กลัวหรือเปล่านะครับส่วนตัวผมคิดว่า ได้ลุ้นน่ะส่วน quarter สองง่ายๆ new high ชัวร์ในเชิงของกำไร แล้วเดี๋ยวมาดูราคาหุ้นืว่า
อ ม
จะ new high ต่อไหมนะครับ
เชิญเลย
ประมาณนี้คือมีของถือต่อครับ หรือถ้าคนรู้สึกว่ากำไรเยอะแล้วจะขายเล่นรอบก็ไม่ว่ากันนะครับกำไรทุกคนอยู่แล้ว เพราะว่าหน้าหุ้น all time high ขึ้นมาเนาะทีนี้อีกตัวหนึ่งอีกอีกตัวหนึ่ง Alpha X นะครับ Alpha X สำหรับสายที่มีมีความรับความเสี่ยงได้สูงในระดับหนึ่ง แล้วก็ลุ้นการ turn around ของเขาในปีนี้นะครับ คือโคโคโค่มันเป็น story ที่ คิว สาม คิว สี่ อ่ะเรามองตี new high แล้วก็ปีนี้ยัง high ต่อมันคือคนละ story นะ อันนั้นกำไร high แล้ว high ต่อ ส่วนอ่า Alpha X เนี่ยกำไรจากแย่มากๆ ผมเชื่อว่าปีเนี้ยสัญญาณของตัว Alpha X มีลุ้นในการ turn around เนี่ยหน้าหุ้นจะต่างกันนิดนึง ความเสี่ยงว่าอาจจะต่างกันนิดนึง แต่ทิศทางโมเมนตัมอย่างที่เราเห็นกันอ่ะคือเขาเปิดขึ้นมาเรื่อยๆ เป็นสัญญาณของตัว sideway to sideway up เมื่อวานอาจจะมีจังหวะในการลงมาเยอะหน่อย แต่ก็ยังมีจังหวะในการดึงหางบริเวณเส้นค่าเฉลี่ยสักประมาณเส้น ยี่สิบห้า วัน ซึ่งเทรนด์ของเขาในรอบนี้ก็ไม่หลุดเส้น ยี่สิบห้าเนี่ยเมื่อวานของการดึงขึ้นมาแบบนี้ผมว่าก็ยังอยู่ในจุดของการมอนิเตอร์นะครับ ก็รอลุ้นแล้วกันสำหรับตัว Alpha X น่าจะประกาศผลประกอบการในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมนะครับ มาดูกันว่าทิศทางของการ turn around ของเขาเนี่ยจะกลับมาหรือไม่ แล้วก็ภาพรวมของตัวเม็ดเงินในมือของเขาเนี่ยประมาณสัก สี่พัน ล้านเนี่ยเขาจะทำอะไรต่อนะครับในนี้เด็กคีพวกนี้เป็นจุดหนึ่งน่าติดตามเดี๋ยวนี้ไม่มีปัญหาคือส่วนตัวผมถ้าเกิดคนเป็นนักลงทุนจริงๆ มองปัจจัยพื้นฐานกันจริงๆเนี่ยสัญญาณที่ผมดูแล้วมันไม่ได้เสียอะไรในนี้ถ้าเกิดมองในเชิงของปัจจัยพื้นฐานเนี่ยทั้งหุ้นสองตัวเนี้ยสามารถที่ใครถือมาแล้วเนี่ยสามารถถือลงทุนต่อได้ครับ
ค่ะได้ก็ได้ข้อมูลหนักๆโคโค่ทั้งพื้นฐานทั้งในเรื่องราวของข้อมูลและลงทุนทั้งสองตัวนี้ใครที่มีก็ติดตามกันไปแล้วสัปดาห์นี้เป็นอย่างไรฮะคุณเพชรกับเรื่องราวของตลาด
ผมผมว่า week เนี่ยจะเห็นว่าสัญญาณของการ rebound ของตัวตลาดเนี่ยเริ่มกลับมาแล้ว เพราะอะไรเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยตลาดกลัวมากเลยในเรื่องของพวกสงครามเนอะในเนี้ยด้วยภาพรวมจะเห็นว่าสุดสัปดาห์เอ่อไม่ได้เกิดอะไรขึ้นมากกว่านี้ ซึ่งเอาจริงๆนะผมสงครามอะผมว่าตะวันออกกลางไม่มีวันจบอยู่แล้วครับ คือมันดึงไปเรื่อยอะโมเมนตัมแบบนี้เป็น key ที่ยังไงก็วนมาขึ้นอยู่กับว่าตลาดอะจะจับประเด็นเนี้ยเข้ามาเล่นเมื่อไหร่ จับมาเล่นสักรอบหนึ่งอ่ะตลาดก็ปรับฐานในด้วยภาพรวมผมว่าขานี้คือมันทิ้งลงไปสัปดาห์แล้วเยอะมากจนสัญญาณของเทคนิคอ่ะลงไปหลายๆหลายๆ indicator คืออ่าเข้าสู่ภาวะขายมากเกินไปหรือว่า oversold แล้วก็บาง indicator เนี่ยโชว์สัญญาณของการขัดแย้งของของ indicator คือเกิดภาพรวมของการเกิด divergence ขึ้นมาในนี้ด้วยภาพรวมแน่นอน technical rebound เกิดขึ้นแน่ๆในสัปดาห์นี้นะครับแล้วก็ valuation ของบ้านเราเนี่ยที่จะดูปัจจัยพื้นฐาน เราเทรดกันประมาณสัก สิบสี่ ต้นๆนะครับในเชิงอ่า forward พี อี นะครับซึ่ง กรอบของระยะ long term ของเราเนี่ยเราเล่นประมาณเกือบเกือบสิบเจ็ด เท่า โดยค่าเฉลี่ย สิบ ปีเดี๋ยวเนี่ย โซนนี้คือ discount หนึ่ง standard deviation ถือว่าในเชิงของกลยุทธ์เนี่ยผมว่าถือว่าต่ำมากเกินไปนะครับสำหรับตัวตลาดบ้านเราในภาวะที่เศรษฐกิจแม้ว่าจะไม่ได้หล่อมาก แต่มันฟื้นอย่างค่อยเป็นค่อยไป แล้วมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงครึ่งหลังทีนี้ขาของการฟื้นเนี่ยเราเห็นแล้วว่าโมเมนตัมตลาดมันฟื้นมา ตอนนี้ดูด่านถัดไปที่ หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ ซึ่งจริงๆ มันคือเลเวลที่สร้างฐานก่อนที่รอบนี้จะเบรกพันสี่ขึ้นไปนะครับมันสร้างฐานหล่อๆตรงโซนพันพันพันสามร้อยเจ็ดสิบแหละ แล้วก็เบรกขึ้นไป รอบนี้คือมันหลุดออกมาก็ใช้ตรงนี้เป็นแนวต้านสำคัญ ทีนี้ถ้าเกิดหน้าหุ้นเนี่ย story ของหน้าหุ้นใหญ่มันเริ่มดีขึ้น เราคงต้องหาหน้าหุ้นใหญ่ที่มีโมเมนตัมของอ่า story กำไรด้วย เพราะว่าตอนนี้จะเห็นว่าผลประกอบการเริ่มออก กลุ่มแบงก์ออกมาหมดแล้วเดี๋ยวนี้real sector จะออกต่อทีนี้ก็วางหน้าฝั่งของตัวผลประกอบการที่ดีๆ หน้าหุ้นใหญ่ๆ ผมยังเชื่อกลุ่มค้าปลีกครับ ค้าปลีกเนี่ยอยู่ในโซนที่ ไม่ได้ขึ้นเยอะ แล้วก็กำไร quarter หนึ่งเนี่ย same store sales growth ของค้าปลีกเนี่ยกลับมาแล้วนะครับในเนี้ยได้จุดนี้ก็น่าสะสม ก็วางไว้ที่ ซี พี โอ ครับ ยังวางไว้ที่ ซี พี โอ เหมือนเดิม คือสัญญาณขานี้ก็ค่อยๆ rebound ขึ้นมา แล้วก็ถ้าเกิดดูในเชิงเทคนิคเนี่ย ขึ้นมา test อย่างวันนี้ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า เนี่ย อันนี้คือเส้นค่าเฉลี่ย อี เอ็ม เอ สองร้อย วัน รอลุ้นในการที่จะเบรกผ่าน ตอนนี้ยกยก low ขึ้นมา จริงๆ bottom รอบนี้เนี่ยทำ test ไว้เป็น กึ่มกึ่ม triple bottom ด้วย คือ test ไว้ สาม ครั้งตรง ห้าสิบสี่ แล้วก็ถือว่าอยู่นะครับ แล้วก็แรลลี่ขึ้นมาสวนสวนโมเมนตัมตลาด จริงๆ ไม่ได้สวนเป็นหน้าหุ้นในการ lead ด้วย แล้วก็เม็ดเงินต่างชาติตอนนี้ที่ไปดูใครไป track เอ็น วี ดี อาร์ เนี่ยเห็นว่าเข้ามาซื้อ ซี พี โอ เยอะมาก ในเนี่ยด้วยภาพรวมกำไร quarter หนึ่งผมว่า ลูกเขา สาม ตัวคือ เซเว่น อีเลฟเว่น Makro แล้วก็ Lotus เนี่ย same sales growth บวกหมดนะครับเซเว่นกับ Makro อาจจะบวกสักประมาณ สามเปอร์เซ็นต์กว่า ส่วน Lotus เนี่ยจะดึงขึ้นไปประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์กว่าในเชิง same store sales growth ในเนี้ย จุดนี้เป็นจุดที่ดี แล้วก็รอลุ้นนะครับว่าเม็ดเงินต่างๆ ในฝั่งของตัวโครงการภาครัฐเนี่ยอย่างเช่น Digital Wallet ซึ่งชัดเจนมากขึ้นเนี่ย quarter สี่เนี่ยอาจจะเป็นจุดหนึ่งในช่วงถัดไป นะครับก็อย่างซีอย่างค้าปลีกเนี่ยได้ อีกกลุ่มหนึ่งที่ผมยังชอบอยู่คือนิคมอุตสาหกรรมนะ คือผมว่าภาวะของการย้ายฐานอะไรต่างๆ มันมากขึ้น การส่งเสริมของตัวภาครัฐอะมากอย่างต่อเนื่อง อี วี แม้ว่าคนจะบอกยอดขายมันอาจจะแผ่วนู่นนี่แต่ภาวะของการลงทุนเขาเขาเริ่มเอมเข้ามาที่บ้านเราเยอะขึ้นเรื่อยๆอย่างเนี้ยจุดนี้เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ทิศทางของตัวกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยยังอยู่ในโซนที่น่าสนใจ จริงๆไม่ใช่แค่ อี วี ธุรกิจทางด้านของตัว tech ต่างๆเนี่ยมันค่อยๆเข้ามาในเนี้ยผมว่าวาง proxy ไว้ที่ ดับเบิลยู เอช เอ ครับการฟื้นตัวของตัว quarter หนึ่งเนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับจริงๆ quarter หนึ่งเป็น quarter ที่ไม่ได้ไม่ได้หล่อมากนะครับมันจะไปหล่อมากๆในช่วงแบบปลายๆปีเหมือนเร่งโอนนะครับเร่งปิดดีลปิด job ต่างๆเดี๋ยวเนี่ยการสตาร์ทด้วยต้นปีปีนี้ผมว่าอยู่ในเกณฑ์ที่น่าจะปรับตัวขึ้นได้ คิว วัน Q year year เลยนะ key นี้เป็น key หนึ่งที่ใช้ได้ครับสำหรับตัว ดับเบิลยู เอช เอ ครับ
อือฮึ ค่ะก็เนื้อๆไปในตลาดหุ้นโซนนี้เนาะที่หุ้นค้าปลีกนิคมมี story ของตัวนี้มี story ใช่ไหมฮะ
คือตอนนี้ผมว่า
ในเรื่องราวของ
ครับคือคือผมว่าอ่า story ด้วยแล้วก็ ต้องใส่เรื่องของปัจจัยพื้นฐานเข้ามามากขึ้นเพราะว่าอย่างที่เราเห็นกันคือตอนนี้อยู่ในช่วงของประกาศงบแล้วเนาะอ่าช่วง
ค่ะ
preview แล้วนักวิเคราะห์ก็จะเริ่ม preview ว่าหุ้นตัวนู้นตัวนี้เนี่ยเอ่อกำไร quarter หนึ่งจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีหรือว่าแย่อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอดูว่าตัวเลขจริงออกมาดีหรือแย่กว่าคาดแต่เนี้ยมันจะมีสองขยักในการตอบโจทย์ในหุ้นตัวนั้นนะครับช็อตแรกคือตอบโจทย์บทวิเคราะห์ก่อน ถ้าเกิด forecast ว่าดีอ่ะ จะมีแรงไล่ขึ้นไปสถาบันจะเล่นอัดขึ้นไปก่อนนะครับตามบทวิเคราะห์ขณะที่สุดท้ายแล้วถ้าเกิดมันดีกว่าคาดอีกอ่ะอันนั้นเป็นอีกดอกหนึ่งในการไล่ต่อแต่ก็ท้ายสุดเนี่ยดีแล้วแต่แค่นั้น in line อะไรเงี้ยมันก็อาจจะแช่ได้แต่ก็ต่ำคาดก็อาจจะมีแรงกระแทกลงมาอย่างที่ที่กลุ่มแบงค์ที่เราเห็นกันเนาะบางตัวแบบดีกว่าคาดก็มีจังหวะในการไล่บางตัวแย่ก็ทิ้งตัวลงมาอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ
ค่ะ ก็ ซี พี โอ เมื่อวันจันทร์ประมาณ ห้าสิบห้า บาท ตอนนี้ก็อยู่ที่เคลื่อนไหวอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด บาทใช่ไหมฮะ ก็ก็ราคาโซนนี้ก็สามารถสะสมต่อเนื่อง
ครับ ใช่ในเชิงปัจจัยพื้นฐานเนี่ยผมว่าทุกโบรกวางแฟร์เท่ากัน
ให้ <chuckles>
คือเจ็ดสิบบวกลบครับ
ประมาณเท่าไหร่เออเจ็ดสิบบวกลบ
เจ็ดสิบบวกลบ นะครับสำหรับตัว ซี พี โอ
upside สิบ สิบกว่าบาท
ใช่
แต่ตัวนี้ไม่ไม่เคยถึงแฟร์สักทีนะหรือว่าไม่
อาจารย์
<chuckles> เป็นตัวใหญ่นั่นเอง
ใช่ใช่หุ้นตัวใหญ่
แต่ก็มาสองบาทละอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งมาสองบาทละเออ
ต้านสั้นๆเอา ห้าสิบเจ็ดจุดห้า
<clears throat>
เส้นสองร้อยวันที่ผ่านได้ผมว่าคนเล่นในมุมเทคนิคอ่ะอาจจะเริ่ม follow buy อีกขาหนึ่งที่เป็นต้านแบบแข็งแกร่งแบบสุดๆคืออ่าประมาณสักหกสิบบาทซึ่งถ้าเกิดจำกันได้เนี่ย หกสิบบาทมันคือจังหวะของการ อ่า report งบ quarter สี่ซึ่งมีแรงไล่ขึ้นมาแบบ เซอร์ไพรส์แต่เซอร์ไพรส์ปุ๊บโดนเลยเพราะโดนอะไร หลังจากที่งบ quarter สี่ออกมาเนี่ยมันไล่ขึ้นไปขาหนึ่งแล้วก็อาจจะ sell on fact บ้างนิดหน่อยแต่ก็ไปโดนข่าวเรื่องของตัวที่ ซี อาร์ ซี อะครับที่เขาจะมาเปิดในฝั่งของการขายแฟรนไชส์พวกร้านสะดวกซื้อของของเขาเหมือนกันก็กลายว่าคนก็จะบอกว่าโหภาวะความแข่งขันของกลุ่มค้าปลีกอ่ะมันจะสูงขึ้นก็กระแทกทั้งกลุ่มไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นรายเก่ารายใหม่โดนหมดเลยปรับฐานมาขาเนี้ยหมดเลยแต่เอาจริงๆคืออย่างที่ผมเคยบอกว่า อืมการต่อกรอนกับ ร้านเซเว่นน่ะต้องยอมรับว่ายากพอสมควรเพราะวางไปทุกจุดในประเทศแล้วเนี่ยจุดนั้นคือห้าสิบสี่ก็รับอยู่แล้วก็ดึงกลับขึ้นมาละสามบาทเนาะสองสามบาทนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ประมาณ
ส่วน W ดับเบิลยู เอช เอ มันก็เหมือนกับว่า มันพักฐานหรือว่ายังไง ถ้า ดับเบิลยู เอช เอ กับอมตะทรงของใครดีกว่ากันฮะ
ถ้าถ้าในเชิงของตัว เทคนิคนะครับเทคนิคก่อนแล้วกันเทคนิคผมว่า ดับเบิลยู เอช เอ แข็งกว่า ดูเส้นสองร้อยเป็นตัวเป็นตัวเป็นตัวยืนครับ
อ่าแข็งกว่า
คือ
ค่ะค่ะ
ตอนนี้ ดับเบิลยู เอช เอ เบรกทุกเส้นนะครับ ย่ำฐานตรงเส้นสองร้อยวันแบบแกร่งๆเนี่ยมาช่วง สักประมาณ สองเดือนแล้วอะผมว่าสองเดือนเขาย่ำฐานอยู่ตรงสี่บาทแปดสิบนะครับ
ค่ะ
ค่อนข้างแน่นนะครับ แล้วก็ โอกาสของถ้าเกิดดูสัญญาณเทคนิคต่างๆ อย่าง Stochastic อยู่โซนล่างแล้วครับ มุมอย่างนี้คือรอลุ้นในการที่จะงัดขึ้น อาร์ เอส ไอ ก็ค่อยๆ
ค่ะค่ะ
กระตุกขยับ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ย มีสัญญาณของการช้อนและช้อนด้านล่างด้วยกำลังจะช้อนแบบ ตัดขึ้นมาจากจาก
ศูนย์อ่า
อ่ะอืมแล้วก็เป็น
ค่ะ
เป็นการตัดเส้น signal line ขึ้นด้วย ทีนี้ก็แน่นอนคือผมว่ามันมัน
ค่ะ
sideway มานาน ส่วนฝั่งของอมตะ จริงๆปัจจัยพื้นฐานผมว่าไม่ได้ต่างกันนะ
อืม
เพราะว่า
ค่ะค่ะ
โมเมนตัมอยู่ในเกณฑ์ที่ดีทั้งคู่เพียงแต่ว่าอย่างที่เราเห็นกันช่วงหลังอะ บริษัท ยกตัวอย่างเช่นบริษัทจีนนะครับ เข้ามาเนี่ยมักจะเข้ามาในฝั่งของตัว ดับเบิลยู เอช เอ มากกว่าอันเนี้ยผมว่า earnings ของ ดับเบิลยู เอช เอ มันเลยหรือว่า potential ต่างๆ มันเลยดูแบบ แอบแข็งกว่านิดนึงนะครับ ส่วนราคาหุ้นอมตะก็เป็น pattern ของการยกจุดต่ำสุดขึ้นนะครับ ช่วงที่ผ่านมาก็อาจจะเป็น test บริเวณแบบ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า รอบนี้พยายามยกตรง ยี่สิบสอง อะไรเงี้ยนะครับ แต่ถ้าจะเอาให้ดีเนี่ยคงต้องทะลุ ยี่สิบสามจุดห้า ซึ่งตรงนั้นก็จะเป็นภาพของการผ่านทุกเส้นเลย ตอนนี้กำลังแบบเรียงเส้นขึ้นมานะครับ ในเนี่ยภาพของการฟื้นแบบเนี้ยเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นจะวิ่งขึ้นมาค่อยๆ cross เส้นค่าเฉลี่ยระยะกลางยาวขึ้น สัญญาณก็จะดูดีขึ้นแต่ แนวต้านมันจะเยอะไปหน่อยนึงนะครับในด้วยตอบโจทย์สองตัวผมว่า ดูดูพื้นฐานแล้วก็ดูเทคนิคแน่นๆกว่าเนี่ยผมให้ ดับเบิลยู เอช เอ ครับ
อืมอ่ะก็ลองดูนะ ดับเบิลยู เอช เอ เคยวิ่งไปสูงสุดที่บริเวณประมาณ ห้าบาทห้าสิบ แล้วตอนนี้ก็ย่อมาเคลื่อนไหวที่ประมาณ สี่บาท แปดสิบ นั่นเอง
ครับในเชิงของแฟร์นิดนึงแฟร์ส่วนใหญ่ก็จะวางไว้ประมาณห้าไปปลายจนถึงหกนะครับ
อ่ะ ค่ะค่ะ อ๋อหกบาทเนาะ โอเค
ใช่ห้าถึงหกห้าห้าปลายจนถึงหกนะครับอืม
ได้เลยอ่ะ ก็ยะยะระยะยาว <laughs> ในลงทุนระยะสะสมนะคะเพราะว่าในส่วนของ Index เองก็ยืนอยู่ในระดับต่ำแล้วหุ้นที่มี มี story นะทั้ง ดับเบิลยู เอช เอ แล้วก็ ซี พี แอล นั่นเองค่ะ อ่ะก็ขอบคุณมากเลยค่ะคุณเพชรกับรายละเอียดทั้งพื้นฐานกับรายละเอียดอื่นๆตอนนี้นะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ครับ ครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราติดตามคุณเพชรในทุกวันพุธนะคะนักลงทุนกับมุมมองหลากหลายมุมมองที่เกิดขึ้นแล้วก็เรื่องราวหุ้นที่ถือครองไว้ในช่วงต้นปี